สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาเจอกับคุณครูนิติกุลในห้องเรียนคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นะคะ ในหน่วยที่ 5 นะคะ เรื่องร้อยละนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเริ่มนะคะ การอ่านและการเขียนร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์นะคะ เราเรียนเป็นครั้งที่ 2 แล้วนะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้นักเรียนสามารถแสดงปริมาณของสิ่งต่างๆในรูปร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ นะคะ สาระสำคัญเศษส่วนที่มีตัวส่วนเป็น 100 สามารถเขียนในรูปร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ ร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์สามารถเขียนในรูปเศษส่วนที่มีตัวส่วนเป็น 100 นะคะ โอเคนะคะ การอ่านและเขียนร้อยละ หรือเปอร์เซ็นต์นะคะ นักเรียนดูนะคะ นักเรียนพิจารณาส่วนที่ระบายสีก่อน นะคะ ทั้งหมดนี้จะมีอยู่จำนวน 100 เราจะทราบได้อย่างไรว่ามีจำนวน 100 นะคะ นักเรียนก็นับนะคะ แนวนอนกับแนวตั้งนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เห็นไหมคะ ตรงนี้มี 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ตรงนี้ก็มี 10 ดังนั้น 10 คูณ 10 เท่ากับ 100 พอดีค่ะ เขาถามว่าส่วนที่ระบายสีเนี่ยนะคะ มีจำนวนเท่าไหร่ เวลานักเรียนนับ นักเรียนไม่ต้องไปนับแต่ละตัวแต่ละช่อง 1 2 3 4 5 มันเสียเวลา เมื่อเรารู้แล้วว่าแถวเป็นแถวละ 10 ก็จะกลายเป็น 10 20 30 และ 31 32 นั่นเอง นะคะ เราจะเขียนแทนส่วนที่ระบายสีด้วยเศษส่วนได้คือ 32 ส่วน 100 นั่นเอง อาจกล่าวได้ว่า 32 ส่วน 100 คือร้อยละ 32 หรือ 32% นั่นเองค่ะ ต่อไปหนูมาดูส่วนที่ระบายสีนะคะ ตรงนี้ ระบายสีเท่าไหร่ล่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 นะคะ เราแทนนะคะ ที่ระบายสีอยู่ 8 ส่วนว่าร้อยละ 8 หรือ 8% นะคะ เขียนในรูปเศษส่วนได้ 8 ส่วน 100 นั่นเองนะคะ เศษส่วนที่มีตัวส่วนเป็น 100 สามารถเขียนในรูปร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ ร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์สามารถเขียนในรูปเศษส่วนที่มีตัวส่วนเป็น 100 นะคะ โอเค ถัดไป ดังนั้นก็จะสรุปได้ว่าดังนี้ง่ายๆเลย 25% เขียนแทนด้วย 25% สัญลักษณ์ของเปอร์เซ็นต์เป็นแบบนี้นะจ๊ะ นะคะ เขียนแทนด้วยตัวหนังสือ 25% ปีที่แล้วเขียนเปอร์เซ็นต์ไม่เป็นเรียนขีดเฉียงเฉียง วงกลมหัวท้าย แค่นี้เองค่ะ แค่นี้เอง บางคนเขียนมาอย่างนี้นะคะ มันดูลำบากเรียนกลมๆหน่อยนะลูกนะคะ กลมๆแบบนี้หน่อยเนาะ ต่อไปจาก 7% เขียนแทนด้วย 7% หรือเขียนเป็นตัวหนังสือว่า 7% นั่นเอง นะคะ ทีนี้ เราก็ จะเขียน เป็นร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ สมมุติว่าเขาให้ตัวเศษส่วนหนูมาค่ะ เห็นไหมคะ 30 ส่วน 100 เขียนเป็นร้อยละ ให้เขียนคำว่าร้อยละ 30 หรือ 30% มีความหมายอย่างเดียวกัน ก็คือมี 100 ส่วนเท่าๆกัน ระบายสีไป 30 ส่วนนั่นเอง โอเคนะคะ ต่อไป 6 ส่วน 100 เท่ากับร้อยละ 6 หรือ 6% นะคะ แปลว่าทั้งหมดมี 100 ส่วน ระบายสีไป 6 ส่วน นะคะ 99 ส่วน 100 เท่ากับร้อยละ 99 หรือ 99% แปลว่าทั้งหมด 100 ส่วน ระบายสีไป 99 ส่วนนั่นเองค่ะ ต่อไป ให้เปอร์เซ็นต์หรือร้อยละมา แล้วให้เขียนในรูปของเศษส่วนนั่นเองมาดูตัวที่ 1 34% ก็คือ 34 ส่วนด้วย 100 อย่าลืมขีดคั่นนะคะ ไม่อย่างนั้นมันจะไม่เรียกว่าเศษส่วนนะคะ ร้อยละ 30 เท่ากับ 30 ส่วนด้วย 100 เห็นไหมคะ ลักษณะการเขียน 74% เท่ากับ 74 ส่วนด้วย 100 ร้อยละ 100 เท่ากับ 100 ส่วนด้วย 100 นั่นเอง นะคะ ร้อยละ 9 เท่ากับ 9 ส่วน 100 69% เท่ากับ 69 ส่วนด้วย 100 ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ นักเรียนรู้จักรูปแบบของเปอร์เซ็นต์กับร้อยละในชั้นเรียนของชั้นป.4 แล้วนะคะ ตอนนี้อยู่ป.5 นะคะ ก็ยิ่งต้องเข้าใจยิ่งขึ้นไป ต่อไปอธิบายแบบฝึกที่ 5.2 ค่ะ หนูจ๋าหนูดู ทั้งหมดคือ 100 ถูกไหม ระบายสีเท่าไหร่ แล้วเราจะเขียนคำตอบอย่างไร นะคะ ต้องอ่านคำถามก่อน เขียนแสดงส่วนที่ระบายสีในรูปเศษส่วน ร้อยละ และเปอร์เซ็นต์ อ้าว มาเลย นะคะ เศษส่วนนะคะ โอเค เศษส่วน ก็ 10 20 30 40 50 60 61 62 63 64 65 ก็คือ 65 ส่วนด้วยเท่าไหร่คะ 100 ต่อไปนะคะ เขียนเป็นร้อยละ หนูก็ต้องเขียนคำว่าร้อยละก่อนนะคะ ร้อยละ 65 ต่อไปเปอร์เซ็นต์นะคะ นักเรียนจะเขียนเป็นตัวหนังสือหรือสัญลักษณ์ก็ได้ ต่อไปนะคะ ก็เขียนเป็น 65% นั่นเอง ก็ทำแบบนี้ข้อ 1 กับข้อ 2 ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ต่อไปข้อที่ 2 ระบายสีในตารางร้อย เพื่อแสดงร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ เวลาคุณครูอ่านโจทย์ คุณครูชอบที่จะขีดเส้นใต้แล้วก็วงกลมไว้ เพื่อให้เรานั้นทำความเข้าใจว่าโจทย์สั่งอะไรนะคะ ร้อยละ 1 นั่นก็แปลว่าระบายสีกี่ช่องคะ ก็ 1 ช่องถูกปะ ร้อยละ 28 ก็ระบายสี 28 ช่อง ได้โปรดระบายสีเดียว อย่าระบายสีรุ้ง อารมณ์ศิลปินฉันขึ้นจ้ะ ฉันระบายไปเลยจ้ะ เขียวแดงน้ำเงิน ม่วงเหลืองแสดอะไรก็ไม่รู้นะคะ สีเดียวเลือกเอา1สี เอาสีอ่อนๆละกัน มันจะได้เห็นช่องชัดเจนนะคะ
ไม่มีสีจริงๆ ใช้ดินสอแรงเงามาก็รับงานค่ะ อธิบายแบบฝึกอันต่อไป ข้อที่ 3 เขียนในรูปร้อยละและเปอร์เซ็นต์ 20 ส่วนร้อยเขียนเป็นร้อยละเท่าไหร่อ่ะ ตัวอย่างหนึ่งข้อ ร้อยละ 20 แหม เขียนแล้วหาย ดีเหมือนกันนะ หรือ 20% นั่นเอง อะไรแบบนี้นะคะ นักเรียนก็เขียนตอบคุณครูมา 10 ข้อ 10 คะแนน ต่อไป เขียนในรูปเศษส่วนก็ง่ายแสนจะง่ายก็คือ 42 ส่วนด้วย 100 นั่นเองนะคะ ทำไมเขียนไม่ได้ล่ะเนี่ยนะคะ ดูสิ เขียนไม่ได้จริงอ่ะ นะไม่เป็นไรนะ ตรงนี้ได้ปะ ได้ อันนี้เขียน 42 ส่วนร้อย ตัวนี้ก็เท่าไหร่คะ 55 ส่วนด้วย 100 ส่วนตัวนี้ก็ร้อยละ เห็นไหมคะ ตัวอย่างเนาะ ข้อเดียวนะ ร้อยละ 20 แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือ 20% นั่นเองนะคะ หมดยัง หมดแล้วนะคะ ในวันสุดท้ายของการเรียนการสอนอาทิตย์นี้ก็เรียนอยู่เท่านี้นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ